อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ สวัสดี แฟนคลับทุกท่านครับ อยู่กับผมครับ ช่อง YouTube Inter Dumping on Tour นะครับ วันนี้ อยู่พิกัดเดิมครับ ไร่ทองคำนะครับ หรือว่าสวนอินทผลัมนะครับ อยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ นี่ก็กำลังจัดสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อีก ที่หนึ่งนะครับสำหรับ ในอำเภอเกษตรวิสัยนะครับโอ้ ดูครับทางโหดๆครับ เลือกทางผิดในชีวิตเปลี่ยนครับ เอาดูครับเดก้าจะไปไหน จะรอดไหม โอ้โห วันนี้จะมีการเสียแหนบกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เอาดูเมกาคันนี้ครับใจถึงครับ เอ๊บ อู้ แรงได้ใจครับ เอา มาดูคันนี้ครับ จะไปทางไหนเอา วันนี้รถไถ ซ่อมด้วยนะครับเห็นตานายบอกนะครับว่ารถไถพังครับวันนี้ นี่ครับรถไถก็กำลังซ่อมอยู่นะครับ โอ้โหมาดูโรบอคอปครับ โอ้โห ว้าโอ้โห ไปได้ครับ เอาไม่มีทางเลือกครับ จ่อเลยครับต้องบีบบังคับให้มาฝั่งนี้ครับเอา โอ้โหปีนก้อนหินครับ เอา เฮิบ โอ้โห งานนี้ไม่แรงอยู่ยากครับงานนี้ โอ้โห ต้องใช้เทคนิคทั้งนั้นนะครับ และประสบการณ์ครับ ไม่งั้นนี่ได้ล้อกลับบ้านกันแน่นอนครับ เอาทำไมเข้าเทไม่ได้ล่ะครับ โอ้มาแล้วครับ เอา โอ้ มันเป็นหินนะครับ แทบจะเป็นหินเลยก็ว่าได้นะครับเป็นดิน แข็งๆเนี่ยเหมือนจะเป็นหินแล้วนั่นเอง เอาจะไปไหน รอดไหมโอ้โห ก็ถือว่าวิ่งไม่ไกลนะครับ มาอีกแล้วครับฮีโน่ครับ เลือกแล้วครับ จะไปทางไหนครับ เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับลูกเพ่โอ้โห มิดล้อเลยครับฝั่งนั้น เพิบ โอ้โหไปได้ครับ โอ้ลึกมากครับหลุมนี้ อ๋อมาที่ตานาย ตานายจะไปฝั่งไหน โอ้ ตานายกันชนพังนะตานาย โอ้ เอาคันนี้จะไปไหนครับ เลือกทางผิดในชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ เอาเลือกทางครับ โอ้โหใส่เยอะมากครับคันนี้ เอา จะไปทางไหนครับ เอาคันนั้นจะไปไหนครับ โอ้โหโดดมาเลยครับ โอ้กันชนครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ มิดล้อเลยครับงานนี้ โอ้ แรงนะลูกพี่ <laughs> เอา ปีนก้อนหินครับ เอา จราจรติดขัดแล้วครับ ไปได้ไหม โอ้โหอันตรายครับหินนะครับ ถ้าโดนนี่จังๆเลยครับ โอ้ <laughs>
ความล่ารุดนะเอาไปไหมล่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ไม่ได้ที่เนี่ย
เอาแล้ว ปาดก็ลงหักลงแดดเนี่ย โอ้
ไหลเลยเอา
<laughs>
ติดบ่ได้ติดบ่ได้
คือบ่ดำรถ โอ้โห ดำรถ
ยังหมดว้ายยังมาทำเนี่ยทำรถ ใจมันขึ้นหรอก
ยกขึ้นเลย
แต่รถไฟดันใจมันไม่ไปเห็นบ่ ไม่ไปหรอกแม่นบ่
แม่นครับบ่ไปดอกยกเลยครับยกเลย เร่งมันขึ้นเลย
เอาลง
ลงครับ
โอ้ยมันไปลงไปแล้วแต่ประเดี๋ยวเอาใส่มือเอาใส่มือ
มันมวมหมดแล้วเนาะ มาแล้วครับรถไถ
นะ
โอ้โห
ลงมาเนี่ยถอยหลังยังไง
ไปโยกรถเอาโยกรถเอา
ไปมา
อีกโยกอีก โยกอีก โยกอีกโยกอีก โยกค่อยๆก็ได้ ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหขิวขาดครับ จราจรติดขัดแล้วครับ จราจรติดขัดมากครับวันนี้ เอียงลงเลยครับเมื่อกี้ ได้ คลิปเด็ดเลยครับ ครับรถไถนะครับ ต้องมาเคลียร์ครับ รถยังใหม่ๆอยู่เลยครับเนี่ย โอ้โหไปเลยครับ มันวิ่งยากเพราะว่าดินมันเป็นก้อนนะครับ มันเกือบเท่าจะเป็นหินเลยนะครับเพราะว่า ถ้าโดนวิ่งมานี่ ถ้าเกิดวิ่งใกล้ๆกันนี่ตกใส่รถนี่ อันตรายนะครับ ถ้าเป็นดินแบบนี้นะครับอันตรายนะครับ จราจรติดขัดมากครับ เพราะว่ารถไถก็ซ่อมเพิ่งเสร็จนะครับ เนี่ยจะเป็นถ้าเป็นแบบนี้นี่ จะวิ่งง่ายแล้วก็ไปเทง่ายนะครับถ้าติดก็ แล้วก็ดัม ทิ้งเลยนะครับ โอ้โหกันชนครับ โดนหินครับ งานแบบนี้นี่ ใส่กันชน เลนมานี่ ไม่เหลือครับ พังหมดนะครับ ต้อง ปานีตอย่างดีนะครับถ้าจะใส่อะไรแต่งมานะครับ งานนี้ต้องพึ่งรถไถครับ พระเอกของเรานะครับ นิวฮอลแลนด์ครับ อันใหญ่ๆครับ เหนื่อยเลยครับรถไถนะครับถ้า หกล้อเยอะแบบนี้ก็เหนื่อยครับ แทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับ เอา ติดอีกแล้วครับ โอ้ โดดไปเลยครับ โอ้โห ไม่แรงอยู่ยากครับ สถานการณ์แบบนี้ เอาคันนี้ยังไปไม่ได้ ปึ๊บ มา ปึ๊บ โอ้ เอาไม่พ้นครับ ไม่พ้นขี่อันตรายอีกแล้ว เอา จะขึ้นไหมเอาอีก เอ๊บมา ไปได้ครับ แต่ว่าอีกฝั่งยังติดอยู่ เฮ้ยปึ๊บมาจะพ้นแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ปึ๊บ โยกครับโยกโอ้ไม่ไหวครับ โอ้โหรถไถก็แรงเหมือนกันครับ ทิ้งเลยครับ ต้องเทครับงานนี้ โอ้โหนี่ครับจอดรอกันเยอะมากครับ ฐานหลังก็ยังไม่ใส่เลยครับ ปึ๊บ โอ้ตีคู่กันมาเลยครับ เอา รถเปล่าก็ติดรถหนักก็ไปไม่ได้ครับ โอ้โห เอาเฮ้บเอา เรียบร้อยครับโอ้ ยังไม่ทันขาดคำครับลงอีกแล้วครับ แม่ สุดจริงๆครับ มาแบบนิ่มๆแล้วก็ลงแบบนิ่มๆครับ โอ้โหสบายครับรถคันนี้ โอ้ จราจรติดขัดครับ งานนี้ถือว่ามีแต่ คลิปเด็ดๆเลยครับ เอามาลุ้นตานายจะไปได้ไหม ตานายจะไปฝั่งไหน โอ้ โอ้ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับ ยากแล้วครับที่เท เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเฮ้บอ้าวก่อนปิดคลิปครับล่าสุดไม่มีทางไปแล้วครับ โอ้เทเลยครับ เอาไม่ไหวให้เทครับ เหนื่อยแล้วครับงานนี้รถไถ เอา โอ้โห